สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปสอนแล้วกันท่านผู้ชม สอนหาหินทั้ง สี่ สีนั่นเองนะฮะ ซึ่งมีน้องๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับผมว่าให้ผมเนี่ยสอนหาหินทั้ง สี่ สีหน่อย โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันเลยท่านผู้ชม ซึ่งสีแรกที่ผมจะพาไปนั่นก็คือสีฟ้านะฮะ ซึ่งสีฟ้าเนี่ยน่าจะเอาง่ายที่สุดแล้วนั่นเองนะครับผม คือการที่เรานั้นจะเอาสีฟ้าได้เนี่ยเราจะต้องมี pickaxe นะท่านผู้ชม pickaxe เนี่ยน่าจะอยู่ชั้นบนๆหน่อยนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมว่า pickaxe เนี่ยซื้อที่ไหนตามผมมาได้เลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปทีเดียวนะฮะ โอเค เรามาถึงชั้นที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมีของขายที่แตกต่างกันนะท่านผู้ชม แต่ชั้นนี้เนี่ยเหมือนว่าจะไม่มีนะฮะ ซึ่งหินสีฟ้าเนี่ยจะอยู่ด้านในนี้เลยท่านผู้ชม นี่ ด้านในนี้จะมีหินสีฟ้าอยู่ ซึ่งวิธีในการเอาหินสีฟ้าเนี่ยเราจะต้องมี pickaxe นะฮะ ซึ่งนี่คือหินสีฟ้าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เลยเราก็แค่ไปซื้อ pickaxe มานั่นเองท่านผู้ชม โอเค ส่วนวิธีเอา pickaxe เนี่ยเราจะต้องขึ้นไปชั้นบนก่อนนะฮะ ซึ่งเราก็จะต้องค่อยๆขึ้นไปนะท่านผู้ชม ขึ้นไปเรื่อยๆเลย ในส่วนของมุมพวกนี้เนี่ยท่านผู้ชมระวังตกนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดตกขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่หนึ่งท่านผู้ชม คือเริ่มใหม่ เริ่มใหม่แบบเริ่มใหม่จริงๆนะฮะ โอเค เมื่อเราเนี่ยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมให้เราเลี้ยวขวานะฮะ ซึ่งเราจะต้องขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยนั่นเองท่านผู้ชม ก็คือการเก็บพวกอ่า crystal เนี่ยมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะฮะ คือแต่ละจุดเนี่ยมันมันแบบว่าวนไปวนมาท่านผู้ชมบางคนอาจจะแบบว่าเบื่อนะฮะ ซึ่งกว่าผมจะหาจุดแต่ละจุดเจอเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเลยนั่นเองท่านผู้ชม คือใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากนั่นเองนะฮะ โอเค เมื่อเรามาถึงก็บินบินตามทางไปก่อนนะฮะ ยังไม่ต้องรีบร้อนท่านผู้ชม เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะท่านผู้ชมให้เราเลี้ยวซ้ายเลยท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่จะมีขายนั่นเองท่านผู้ชม มี pickaxe ขายนะฮะ เมื่อเราเนี่ยซื้อ pickaxe ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นี่คือ pickaxe ท่านผู้ชมนะฮะราคา ห้าพัน บาท เมื่อเราซื้อเรียบร้อยแล้วให้เรากลับไปขุดนะฮะ ซึ่งหน้าตาของ Blue Energy Crystal เนี่ยจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนี่ นี่คือหน้าตาของเขานะฮะ เมื่อเราขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เมื่อเราได้ Blue Crystal มันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้เราเนี่ยกลับขึ้นมาชั้นนี้เหมือนเดิมท่านผู้ชม หินชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นสีเขียวนั่นเองท่านผู้ชม สีเขียวเนี่ยจะอยู่ชั้นนี้เลยนะฮะ ซึ่งสีเขียวเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายไปเลยท่านผู้ชม นี่มุมนี้ คือไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะฮะ แล้วเดี๋ยว เอ็น พี ซี เนี่ยจะให้หินสีเขียวกับเรามานั่นเองท่านผู้ชม คือคือด้านนี้เลยท่านผู้ชม คือหินสีเขียวเนี่ยจะเป็นหินที่เอาง่ายที่สุดแล้วนั่นเองนะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะ คือ เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะหมกอยู่ท่านผู้ชม มันจะแอบอยู่ตรงนี้ นี่ นี่คือเจ้า เอ็น พี ซี นะฮะ คุยกับเขาไปเรื่อยๆท่านผู้ชม และเราเนี่ยจะได้หินสีเขียวอันนี้มา ซึ่งอันนี้เลย ต่อไปคือหินที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากนั่นเองนะฮะ หินสีเหลืองท่านผู้ชม หินสีเหลืองเนี่ยก็น่าจะชั้นนี้แหละ คือไม่ไกลกันมากท่านผู้ชมอาจจะอยู่ชั้นบนหัวเราอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะฮะคือหินสีเหลืองเนี่ยจะเป็นหินที่เอาได้ค่อนข้างที่จะไม่ง่ายเลยท่านผู้ชมมันก็ยากพอสมควรนะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการเอาอยู่นั่นเองหินสีเหลืองเนี่ยเราจะต้องมาจุดนี้นะฮะนี่นี่นี่จุดหินตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นหินตรงนี้ไหมนี่นี่ชั้นที่ผมพาไปเอาหินสีเขียวขึ้นมาด้านบน เราจะมาเจอหินตรงนี้นะฮะซึ่งมองไปด้านล่างท่านผู้ชมนี่ตรงนี้นะตรงนี้เลยซึ่งตรงนี้แหละที่จะเป็นจุดเอาหินสีเหลืองนั่นเองท่านผู้ชมเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วให้เรากระโดดลงไปเลยนะฮะนี่กระโดดลงไปตรงนี้นะฮะสิ่งที่สำคัญในการเอาหินสีเหลืองนั่นก็คือโทเทมท่านผู้ชมนี่โทเทมตัวนี้ Avalanche Totem ท่านผู้ชมซึ่งราคาของโทเทมตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองท่านผู้ชมเมื่อเรามีโทเทมเรียบร้อยเรามาถูกจุดแล้วเปิดโทเทมเลยฮะนี่เปิดเรียบร้อยปุ๊บหินสีเหลืองมันจะเกิดตรงนี้ <laughs> แต่จริงๆเนี่ยของผมเก็บมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมหินสีเหลืองเนี่ยอยู่ในตัวแล้วมันก็เลยไม่เกิดต่อนั่นเองนะฮะเมื่อเราเนี่ยเก็บโทเทมสีเหลืองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมจุดสุดท้ายที่เราจะต้องไปเนี่ยนั่นก็คือชั้นบนสุดนะฮะซึ่งชั้นบนสุดเนี่ยเป็นชั้นที่เรานั้นจะได้รับหินสีแดงนั่นเองท่านผู้ชมแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นนะเราจะต้อง <laughs> เราจะต้องไปทำภารกิจของเขาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเราถึงจะได้หินสีแดงนั่นเองนะฮะเมื่อเราเนี่ยขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้วนะท่านผู้ชมให้เราเนี่ยมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเขาจะนั่งอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมตัวนี้เลยนี่นะฮะคนนี้แหละที่จะเป็นคนที่จะให้หินสีแดงกับเรานั่นเองท่านผู้ชมโอเคคุยไปเขาต้องการให้เราเนี่ยไปกดปุ่มตามเกาะต่างๆนั่นเองท่านผู้ชมและเขาเนี่ยจะเปิดหินสีแดงให้กับเราซึ่งหินสีแดงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่ตรงเนี้ยนี่คือหินสีแดง <laughs> หินสีแดงมันอยู่ตรงนี้โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปเปิดปุ่มต่างๆกันดีกว่านะฮะสำหรับปุ่มนะฮะเกาะแรกเนี่ยจะอยู่ที่เกาะมอสวูดเลยท่านผู้ชมปุ่มเนี่ยจะอยู่ที่เกาะนี้นะฮะซึ่งใครที่ขาดแค่หินแดงเนี่ยให้มากดปุ่มก่อนนะท่านผู้ชมไม่งั้นเราจะไม่สามารถได้รับ crystal สีแดงได้นะฮะคือต้องมากดปุ่มก่อนนี่คือปุ่มแรกของเรานะฮะกดไปเลยนี่เมื่อกดแล้วปุ่มก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะฮะโอเคเราไปปุ่มที่สองกันบ้างซึ่งปุ่มที่สองเนี่ยจะอยู่ที่เกาะ Ancient Isle นะท่านผู้ชมสำหรับปุ่มที่สองเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยท่านผู้ชมที่เรานั้นซื้อเบ็ดเบ็ด stone rod นั่นเองท่านผู้ชมนี่และปุ่มเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเรากดไปได้เลยนะฮะนี่คือปุ่มที่สองส่วนปุ่มที่สามเนี่ยจะอยู่ที่เกาะโจรสลัดนั่นเองท่านผู้ชม Forsaken Shore นะฮะเมื่อเรามาถึงเกาะ Forsaken แล้วนะฮะให้เรามองที่ป้อมท่านผู้ชมนี่ปุ่มมันจะอยู่บนป้อมนั่นเองนะฮะป้อมอันนี้เลยท่านผู้ชมขึ้นไปได้เลยนะครับผมโอเคขึ้นป้อมมาคือปุ่มเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนท่านผู้ชมนี่เลยเห็นไหมโอเคกดไปเลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยส่วนปุ่มที่สี่เนี่ยจะอยู่ที่เกาะโลซิลิสเบย์นั่นเองท่านผู้ชมเมื่อเราเนี่ยกดปุ่มที่เกาะ Forsaken ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะให้เรามาที่เกาะโลซิลิสเบย์เลยซึ่งเกาะเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะฮะแต่ถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยจอดไปเลยเรามาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเดินขึ้นไปนิดเดียวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะเจอปุ่มนะฮะเดินขึ้นมาตรงนี้เลยท่านผู้ชมซึ่งปุ่มเนี่ยจะอยู่ตรงที่นี้ ตรงที่มีคนนั่งอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม แต่ปุ่มเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งนี้นะฮะ กดไปเลยนี่ โอเค ส่วนปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่เกาะหิมะนะฮะ เกาะสโนว์นั่นเองท่านผู้ชม เมื่อเราเนี่ยมาถึงเกาะสโนว์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ให้เราเนี่ยเดินขึ้นไปทางด้านบนท่านผู้ชม ก็คือปุ่มเนี่ยจะอยู่ทางบนๆหน่อยนั่นเองนะฮะ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมนี่ปุ่มจะอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยท่านผู้ชมตรงนี้ แต่ว่ามันจะอยู่ในเสานะฮะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเดินมาใกล้เสาท่านผู้ชมนี่เลยเห็นไหม เห็นปุ่มไหม <laughs> นี่คือปุ่มท่านผู้ชมเห็นไหม โอเค กดไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อเรากดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้เราเนี่ยกลับไปคุยกับไอ้บนยอดภูเขาหิมะอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งปัญหาเนี่ยมันจะอยู่ตรงที่เราเนี่ยจะต้องปีนภูเขาหิมะอีกหนึ่งครั้งนั่นเองท่านผู้ชม มาผมขึ้นมาแล้วพี่ กว่าผมจะกลับขึ้นมาได้นี่ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมาก <laughs> คือผมปีนตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนหลายรอบมากนั่นเอง มาเอ้ย เอ้า อ๋อ เราเปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องคุยกับเขาแล้วท่านผู้ชม นี่ เมื่อเราเปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะขายตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชม โอเค พี่ขายแล้วใช่ไหม อันนี้พี่ขายเหรอ โอเค มา คุยใหม่ก็ได้ เอา ชิบหาย พี่ โอ้ สองแสนห้าหมื่น ท่านผู้ชม โอ้ my god โอเค เอาก็ได้ ถ้าไม่เอานี่ผมก็ไม่ได้อะไรนะ ผมเอาก็ได้ โอเค แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็มี crystal ครบหมดทุกชิ้นแล้วนั่นเองท่านผู้ชม มา เปิดเลย เราก็เปิดทุกชิ้นเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ด้วย อ่า แล้วก็สีสุดท้ายสีเหลือง โอเค เปิดแล้วยังไงต่อ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คืออะไรอะ อะไรวะ คืออะไรอะ ไหน ไม่มีอะไรแล้ว ผมอาจจะต้องไปหาในส่วนของห้องที่มีกุญแจนั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวลองไปดูซิว่ามันเป็นยังไง นี่ท่านผู้ชม ผมมาถึงในจุดของห้องที่เรานั้นจะต้องใช้กุญแจ อ๋อ ห้องนี้คือกุญแจเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชม ไหนลองเข้าไปดูซิ เราเนี่ยจะได้อะไรหรือเปล่านะฮะ ลงไปเลย นี่คือห้องที่ผมทำการเปิดประตูมานั่นเองท่านผู้ชม เอ้ย อะไรอะ ด้านหน้าเหมือนจะมีเบ็ดอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ ที่เรานั้นไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ ซึ่งเบ็ดตัวนี้ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น <laughs> ซื้อมาก่อนเดี๋ยวกูจมน้ำตาย ท่านผู้ชม ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย ไหนมาดูซิ เบ็ดตัวนี้คือยังไง เบ็ดราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน โอ้โห สวยมาก รอสปีด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โชคเนี่ย สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชม control เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะฮะ ความยืดหยุ่นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่งปลาได้ไม่จำกัดน้ำหนักท่านผู้ชม infinity เลยนะฮะ ความสามารถด้านล่างเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะว่ามันคืออะไรกันแน่ท่านผู้ชม เขาบอกว่ามันมีอานุภาพในการปล่อยลำ ลำแสงศักดิ์สิทธิ์อะไรทำนองนี้นะฮะ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ